โหถ้าขนาดนั้นนะคือแบบ จะหลอกยังไงก็หลอกไปเถอะ
trapper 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 กูห้าวแล้วกูห้าวแล้ว
โอ้ชิบหายแล้ว
ผมเกิดใต้ดินผมเกิดใต้ดิน
ผมไป
เฮ้ย
กัน
ผมปั่นรอเลย
ที่เรา โอ้โห
ไม่มีรูน
เอาไงปั่นก่อนเนาะ เฮ้ยมา
แขกได้แขก
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเขียวเขียว
เฮ้ย
ผมสร้างรอยเท้า ไอ้ผมพับไม้เรียกเลยนะ
หัวแอฟโลมาเลย
เขาเซตแทบวะเขาไม่เห็นมาพี่วะ
สองมาแล้ว
โอ้เขาเซตแทบยับแน่เลยวะ
อ่ะปวดปวดปวดก็ตามเดินปวดอะไรกัน
ไม่ผมไม่เห็น
เอาเท้าปวดเลยเฮ้ยมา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 
เฮ้ยมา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 
มาแล้ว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 
ไอ้ตู้คู่มามา
เฮ้ย
สองตู้สองตู้สองตู้อะไรข้างล่าง
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอย่าหลงนี่โห
เอ้ยเปิดตู้อ่ะ
ลงมาต้าหนองเออลงมา
เร็วๆดิอีกาขึ้น
ทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
เอ้ยโดดลงมาแล้ว ปัง
เออโอ้ลำแสงลำแสง
มาที่หัว
ตู้ไหนตู้ไหนตู้ไหนอีก
เฮ้ย
เอ้
ตัวนี้
นี่
ยโอ้โห
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ล่องนี้ล่องนี้ ขอล่องกล่องนี้
เฮ้ยมันเช็คตู้มันเช็คตู้มันเช็คตู้
เออล่องกล่องนี้พี่เอาวิ่งมา
นี่ไงโดนไปก่อนโดนไปก่อน
เอ้ย
มัน
เดี๋ยวว่า
เฮ้ยหลอด
รู้มากกว่ามันรู้มากกว่า
หลอด เฮ้ยเปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้ ขออีกรอบขออีกรอบเฮ้ยเปิดหมดเลยเปิดหมดเลยขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ ตันเองผมตันเองผมตันเอง แอบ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 
มันไม่เสร็จ
แยกย้ายไปทำภารกิจของเรามาผมหิว
กระทืบเครื่องมันกระทืบเครื่อง
เฮ้ยคนใส่เสื้อแดงที่คาราบาวอ่ะ
โหแล้วเขียวสามคน
แก๊งคาราบาวแก๊งคาราบาว
หัวไม่เหมือนกันสักคน
เนี่ยเลย คาราบาว
เออผมใส่แว่นเขียวด้วยนะ
นี่หัวฟู
แก๊งคาราบาว
หน้าตาตู้ที่เสร็จแล้ว
ตรง อ้าวผมไม่ได้เจ็บใช่ไหม
รีเซ็ตรีเซ็ตรีเซ็ต ไประวังแถบนะ
แล้ว
ผมว่าเขาเซ็ตไปแล้ววะ เฮ้ยแล้วเขามองเห็นผม กูดาวจะเสร็จแล้วอ่ะ
ผมตู้นอกผมตู้นอก เชื่อเห็นมะเนี่ย
โอ้ย ไม่เห็นไม่เห็นตันเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ผมลงตู้ล่างเดี๋ยวผมลงตู้ล่าง
เดิมตู้เดิมตู้เดิมตู้เดิมโอ้
อุ้ยเหี้ยแม่งโดนเฉย
ตีได้ยังไงวะตู้เดิมตู้เดิม
โอเคโอเค เฮ้ยเดี๋
เอ้ยโอ้
ยวผมวนรอบนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
มานี่พี่ดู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 พี่บอสดูพี่บอสดูมึงบอส เดี๋ยวผมไปวนตู้เดิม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 
บอสบอส บอส
ตู้เดิมตู้เดิมวนกลับมาวนกลับมาวนกลับมา
เฮ้ยมันเจอผมได้ไงวะ
เฮ้ยวนกลับมาวนกลับมา
โอ้โห
72หน่อย จังหวะนี้ อุ้มอ่ะ
แล้วมันเจอนะมันเจอนะ
ไปเปิดตู้ไปเปิดตู้ไปเปิดตู้ เปิดตู้เปิดตู้
ลงลงลง ลองลองลอง
ไม่เนียน
บอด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 
ยัง
พับไม้ เอ้ย อยู่ safe zone
เอ้ยทำไมมันเดินช้ามาแล้วนะ
เฮ้ยเขาไปแล้ว เรียบร้อยผมเรียบร้อยแล้วเขาบักไปแล้วนะเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ออกเหรอ เอ้าวาร์ป
บักไปแล้วเฮ้ยว้าวเฮ้ยเขาว้าวนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเขาหายแล้วเขาหายแล้วเขาหายแล้ว
เฮ้ย
เขาแกล้งนะเขาแกล้ง เฮ้ยเขาเอาผมเขาเอาผมเขาเอาผมช่วยเลยช่วยเลย ช่วยเลยช่วยเลย บอดบอดบอดไม่ได้บอดไม่บอดไม่บอด
เอ้ยเออระเบิดโอ้กูโดนไปด้วย
เฮ้ยมันแรง
บอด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 ละลายเลยละลายเลยผมละลายไปสาย78
ผม80แล้ว อุ้ม
บอดนะเอาบอดนะบอดนะ
มายัง
โอ้ยไปอุ้มมันที
90 99 99 99 99ตู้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 
แตะเร็วแล้วไปตู้เลยเร็วผมจะแตก
มันสับสนมันสับสนมันสับสน
สับสนงงงวยมันงงงวย
ชื่อมันเอาผม
เอ้า
ตู้เดิมตู้เดิมตู้นอกตู้นอกตู้ในเลย
บอกให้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 
ตู้ลงตู้ลงตู้ลง
มาตู้เดิมตู้เดิม
โดน
ตู้ลงมาตู้ลงมา
ตู้ข้างบนตู้ข้างบนสวยสวยสวยมาลงล่างไปเลยลงล่างเลยวิ่งลงล่างไปเลยวิ่งลงล่างไปเลย เจ็บไม่จำเจ็บไม่จำเจ็บไม่จำ
ตู้ล่าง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 มาเลยมาเลย
โอเคเดี๋ยวลากขึ้นบนอีกทีตู้ล่างล่างก่อน
เออโดนอีกทีนึงตู้ล่างตู้ล่างตู้ล่างมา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 
มา
โอ้เครื่องหมดแล้วเนี่ย
แก๊งคาราบาว เขาสติไม่ดีแล้วนะเฮ้ยเขามาผมแตกก่อนผมแตกก่อนผมแตกก่อน โอ้พี่ช้าว่ะ
โอ้มันแรกอ่ะ
พี่ช้าพี่ช้า พี่ลุกพี่
โอ้แหลก
ผมลุกเองผมลุกเอง
ผมส่อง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 
รอแสบรอแสบรอแสบเขาได้กินนะ
เอาท็อปออกมาได้ไหมคานกลางกลาง กลางห้องกลาง
ได้
เมื่อตัวมัน
ห้อง
พี่แตกแล้วพี่แตกแล้วแตกเลยแตกเลยพี่อยู่ข้างบนพี่แตกแล้ว อย่าแจะ เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ต่อเข้าตู้ต่อ
ผมยังไม่รีว่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
รีอยู่รีอยู่รีอยู่
รีแล้วรีแล้วรีแล้วผมเสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
ไปก่อน ลงมาพี่ลงมา
มาแล้ว
ผมเสร็จแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยมันดักเปล่า
ยัง
พี่ เอ้ยเปิดตู้เปิด
เปิดตู้ว่ะ รอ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  อุ้ยเอ้ยโดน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 
ผมเข้าตู้บนตู้บนทางออกตู้บนทางออก ตู้บนตู้บน โดนอีกโดนอีกตู้ข้างล่างมีเปล่า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
บนอ
พี่หลัง
อยู่ไหนวะ
มองเห็นมองเห็นเห็นตาม
เอ้ยเขาเจอผม72
เอ้าทำไมเป็นกูล่ะ
ฮิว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 
ไม่ยุ่ง เฮ้ยทำไมผมกดไม่ทันเลยวะ
ตามอยู่ตามอยู่
ผมมาโผ
โปรจัดใส่ตั้งปุ่มครึ่งหน้าจอเลยมั้งเนี่ย
ตามอยู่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 
เอาเรื่องวันเรื่องครูดาวอยู่จะเสร็จแล้ว
โอ้ยเชียนมาว่ะท็อป
เอ้ยแต่ เข้าตู้เข้าตู้ตามพี่เจอกันพี่
ตู้บนตู้บนมาแล้ว
ผมมาผมมาผมมาเดี๋ยวผมลากไปเชื่อมันหลงมันหลงมันหลง
ตู้บนพร้อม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 
มันหลงมันหลง มันเปิดตู้มันเปิดตู้ข้างล่าง เปิดทั้งสองตู้เลย
เปิดสามเลยเปิดสาม เปิดทุกตู้ที่เห็นมาแล้วบัฟ เอ้ยโอ้โหเอ้ยดีเลยว่ะแสบแสบแสบเดี๋ยวตู้เดิมเดี๋ยวผมเข้าตู้เดิมพี่พี่ผมเข้าตู้เดิมพี่พี่
บอดอีก
ผมเข้าตู้เดิมตู้เดิมตู้เดิม
ผมอยู่ตู้ล่างนะ
บอดอีกบอดอีก
ตู้ล่างเดี๋ยวตัวตู้ล่างเอาตู้บนก่อน
บอดอีกบอดอีก บอดอีกบอดอีก
พี่บนมา
บอดอีก
พี่บอดถอดรัวๆเลยมันตีมั่วตัวหมดพี่พี่แตกมั้ย เอ้ยพี่พี่แตก ฉายนะเด็กกูฉายนะเด็ก
ผมกำลังขึ้นไป
ไฟฉายไม่พอพี่พี่ไฟฉายไม่พอเอ้ยได้ว่ะ
อ้าว
เอ้ยสวยอยู่ตู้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 ผมเข้าผมเข้า
มีบอลคน
คนตู้ล่างเข้าเฮ้ยตัวใคร
ผมเข้าผมเข้าผมเข้า โดนไปด
ตู้ล่าง
ิ
ตู้ล่าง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 
ผมมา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 ตู้ล่าง
ตู้ล่าง โอ้ยสองตู้เลยสองตู้เลยสองตู้เลย
ผมมาผมมาผมมา
ตู้หนึ่งยังไม่มี
เน้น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 เอาไม่ตันอ่ะ
เอ้ยเอา
เอ้า อะไรอ่ะเฮ้ยล่อมานี่ล่อมานี่ล่อมาตันตู้ล่อมาตันตู้ล่อมาตันตู้บังไว้บังไว้
โดน
เดี๋ยว เฮ้ยเปิดตู้เปิดตู้พี่พี่ตันไม่ทันอ่ะ
ตามได้ตามได้ตาม
พี่พี่ตัน
เรา
เดาเดา เฮ้ยผมวาร์ป
เจอมันเจอผมมันเจอผมมันเจอผม ไม่โดน
ผมบล็อก ไม่โดนไม่โดน ออกเลยออกไปออกไปออกไป
พี่บีอยู่หน่อย
อยู่
ผมจะรีแล้วผมจะรีแล้วผมจะรีแล้วผมจะรีเสร็จแล้ว
ไอพี่กับทีมแดง อยู่ไหน ไม่ปั่น
เฮ้ยแล้วเพื่อน
อยู่อยู่ให้นั่งปั่น
ไอเดวิดมันอยู่ไหน
ปั่นเหงาเหงาเลยว่ะ ตู้บนตู้บนนี่มันไปแล้วว่ะมันไม่เอาแล้ว
ไปเลย
กลางแมปกลางแมปกลางแมปถนนถนน
โดดหน้าต่างหน่อยโดดหน้าต่างหน่อย เฮ้ยมันไปได้เดวิด เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วเข้าตู้ยังเฮ้ยผมติด
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้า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 
โอเคโอเค
เฮ้ยมันยึกยักว่ะ
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
ยึก
มันเกิด
ยักเหรอยึกยักเหรอ
ล่าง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  เฮ้ยกูดาวยังไม่เสร็จลืม
เฮ้ยผมมา เสร็จยังเสร็จยัง
ยัง
มันลงล่างมันลงล่าง
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ตู้เดิมตู้เดิมตู้เดิมเดี๋ยวเอาตู้เดิมเดี๋ยวเอาตู้เดิมเดี๋ยวโดดเข้าตู้เดิม
ตู้บนมีตู้บนลง
ผมรอผมรอ
มามีคน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไหนวะ เฮ้ยมันเช็คตู้ข้างล่างว่ะ
โอ้เช็คกูแล้ว
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วขึ้นไปสอง
โอ้ย
เอ้ยโอ้ย รอบนี้แหละ
เออ
ล่างตู้ล่างเดี๋ยวลงตู้ล่างเดี๋ยวลงตู้ล่างตู้เดิมเนี่ยตู้เดิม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 พร้อมยิงตู้เดิม
บอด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  จะมันเจอผม
ตู้เดิมตู้เดิม
มาตู้ตู้ตู้ล่าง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 ผมดีเสร็จแล้ว
โดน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 อีกคน
ตู้บนก็ได้
เดี๋ยวล่างก็ลงตู้ล่าง
ตู้ไหน
ไม่ผมตันแล้วผมตันไปแล้ว
ตัวนี้มาแล้วตัวนี้
ยืนนิ่งแล้วยืนนิ่งแล้ว
ตู้ล่าง
อยู่บอก
ผมมา
ตู้ล่างเหรอ
ไหนมีไหม เฮ้ยไม่มี
ยัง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  ยัง
ไม่มี
ผมเข้าแล้ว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 
เหี้ย อ้าวบอดนะเรียบร้อยวิ่ง สวย
สวย
ตู้ล่าง
ตู้ล่าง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 
ไปปาดไม่ใช่หน้าที่มึง
ตู้ล่างตู้ล่างตู้ล่าง
ไอ้ตุ๊กเปล่า
เขามาปาแฟดปะ มาแล้วผมเอามาแล้วผมเอามาผมเอามาผมเอามาแล้วผมเอามาแล้ว
มันเกม
เน้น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 เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยโดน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 ยังโดนยังโดนยังโดน
ตันกระเด็นเลย ตันกระเด็นเลยอ่ะ ไอเดวิดมันมากวนเนี่ย
<laughs> มันยังมีส่วนร่วมอ่ะเพื่อนยังมีส่วนร่วม
โดนเอาแม่งเลยนะเอาแม่ง
เดวิดโดน มีใครตู้นอกปะ
เอาแม่งโดนนะ
ยัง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 นี่
เฮ้ยเขาเจอผมลองโดนหน้าต่าง
กูว่าปั่นมันกูมีได้ปั่นละ
อุ้ยโอ้โหโดนเฉย
จะเสร็จแล้วผมจะเสร็จแล้วผมตามเอ้ยเขามาผมว่า
พร้อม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 ตู้นอกพร้อม
ตัวไหนตัวไหน
ตู้นอกตู้นอกตู้นอกตู้บน
โดน
ไปก่อน
ผมเข้าต่อเอ้ยผมยังรีไม่เสร็จนี่หว่า เชี่ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยหูเขาเห็นผม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วผมเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
รูเหลืองรูเหลืองมาเลย
เรื่อง กลับมา
เหมือนจะมีอาการนะคนเนี้ยโดนไปหลายครั้งแล้วเนี่ยกี่ครั้งแล้ววะ
ลองนะ
นี่ไง
จะเสร็จแล้วผมจะเสร็จเหมือนกัน ผมเข้าผมเข้า
ผมปั่นข้างล่างผมปั่นข้างล่าง
เฮ้ยยังไม่ได้ว่ะ เดี๋ยววนก่อนวนก่อนวนก่อน
เฮ้ยจิ้มมาหาผมข้างล่าง
พี่มีเปล่า
ผมขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
เอ้ยมัน มาเช็คตู้ข้างล่างว่ะ
เข้าตู้ข้างบน นี่แน่ไม่โดน
ตู้ไหนวะข้างบนเหรอ
โอ้ไป
ขอเปิดตู้เดี๋ยวขอเปิดตู้ พร้อมพร้อมยิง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 
พี่เองพี่เอง
สวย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 เอ้ย
เอ้ยวาง
จะวางทันป่ะ
เร็วไปหน่อย
เขาจะวางแถบแล้วนะมันถือแล้วมันก็ไม่วางทีนะแถบเนี่ย จะวางแล้วจะวางแถบแล้ว
<laughs> เฮ้ยผมรีเสร็จแล้วอยู่หน้าตู้ปะ
เรียบร้อยพี่มันเห็นพี่ ผมลุกเองผมยังไม่ได้ลุกผมลุกเอง <laughs> เดี๋ยวผมลุกแล้ววิ่งลงตู้ล่างเอ้ยเปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้ผมลุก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 ไปแล้ว เอาเก้า
อยู่ตู้บน
เข้าตู้แล้วบัตรรัดสามไม่เหี้ย บัตรลัดมันเยอะเกินอ่ะ เอ้ย ไอเดวิด
เอาดิมีทุกทาง
อาเดวิดลูกนางโมโห
จะมาเจอผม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 
โมโห โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
99แล้ว99แล้วแต่
พี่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 ผมมา
99 แล้วเนี่ยกูปะเนี่ย99
โอ้
9โอเคตู้บนตู้บนตู้บนเลยอย่างนี้ตู้บน ตู้บนตู้บนตู้บนมาเล่นข้างบนดีกว่า
อะไร
จะได้ปั่นไฟข้างล่างตู้บนเลยตู้บน ฮิวก่อนไหมฮิวก่อนไหม
ผมปั่นข้างล่าง
เออเดวิดล่ามาล่ามา
เดวิดตามเมื่อกี้อยู่เลย
ช่วยอยู่กับผม เปิดตู้ข้างล่าง
เอาไอ้นี่มัน
มาเช็คตู้มาเช็คตู้มาเช็คตู้
ไอ ไปฮิวดิมันไม่ไปฮิววะ
ผมมาแล้ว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  ไหนวะ
อยู่รอเลย
มายังมายัง
อยู่รอเลย
เออเน้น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 
เออ
บอสบอสบอส
บอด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 
บอสบอสโอ้ยหนักแล้วคนนี้หัวปูดหัวโนไปหมดแล้วอะ
ผม
โอ้ยโอ้โห
สวย
เออฮิวฮิวฮิว
อุ้ย ไม่โดน
เฮียหัวปูดหัวโนหัวแตกแล้วนะถ้าอย่างเงี้ย เอ้ย
อุ้ย
แตก เดี๋ยวผมโทรเจ็ดทีนึง โอ้โหงงงงเลย เอาไปอีกที งงดิ ทำได้ไง
กี่ครั้งแล้ววะเนี่ย
เอาไปอีกทีนึง
ไม่กดตีแล้ว กดตีดิ ตีแม่งล้มดิ
โอ้ย
เออ
เรียบร้อย
อุ้ม
เอ้ยโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข็ด
เฮ้ยเรายังไม่โดนแขวนสักเฟสเลยวะ
เกมนี้มันชั่วโมง
นี่ไอเดวิดมันปั่นช้าจังวะ
โอ้เขาปั่นคนเดียว
โอ้ยค้างเลย มันยืนจูบเลย
เออยืนจูบเลยวะต้องให้เดวิดช่วยวะ
แล้วผมคาเสาเลยผมพักคาเสากับมันเนี่ย
หรอ
เออผมพักคาเสากับมันเนี่ย
อ้าว
โอ้ยแถบบ้านำอะไรกูเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะน่า
ทำอะไรกูเนี่ย
นำอะไรกูเนี่ย
เฮ้ยเราช่วยไม่ได้
เอ้ยมันกัดผมแล้ว มันกัดผม
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะแล้วตัวมัน
มันเอาตายนะอย่างเงี้ย
ซ้อนกันน่ะ
เราตายอ่ะ
มันรีบอะไรก็ไม่ได้ด้วย บักไปเลยอ่ะ เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
เออไม่ได้
สี่ล้ม
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้
สี่
โอ้มันทำอะไรกูเนี่ย เหี้ย ปล่อยกู
มันต้องเป็นคำพูดมัน
โอ้ตก แล้วไอ้ยี่เดวิดเจ็บแผล
เอาอีกาขึ้น
เออ อะไรอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่แยงตามหน่อยพี่ เฮ้ยเขาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอดบอดบอด
มั่วแล้วเฮ้ยผมกลายมาเป็นผี ผมกลายเป็นผี
<laughs> ผมกลายเป็นผีเลย
ผมกลายเป็นผีโอ้ยผมตาบอดจะซองจะซอง แล้วผมกลายเป็นผีไปแล้วอ่ะ ผมคือผีว่ะ ผมเดินก่อนผมพยายามเดินก่อน
ตันตู้อยู่ดีๆกลายเป็นผีแล้ววะ
เอ้ย
ก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
โอ้แย่ ผมเดินไม่ได้ว่ะผมจะเดินออกอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงพยายามอยู่ กลายเป็นผีไปแล้วตอนเนี้ย
ปล่อยปาล์มปล่อยปาล์มในเนี้ยเกมจะจบปะ
เออ
ไม่จบผมว่าผมอยู่อย่างนี้แหละยันเช้าอ่ะ
อะไรวะนี่
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยออกเลยออกเลยออกเลย ออกเลยเอาเกมใหม่เดี๋ยวผมปัด
กู
โอ้อะไรเนี่ย โหจบจัดคือจบจริงโดนอย่างงี้ เฮ้ยหลุดแล้ว เขาเป็นยังไง
หายไหม
เขามีอาการแล้ว
โอ้ยแสบแสบ
หายไหม
เขาไอ้นี่หรือเปล่า
แสบ โอ้ยแสบแสบ
เฮ้ย ปาล์มเป็นผีเหรอ
คือผี
เลยทุกคนอยู่ดีๆเป็นผีเฉย
ผมเอง นี่ผมเองเฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยเดินเดินเดิน ออกแล้ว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 
ไม่ ออกแล้วออกแล้วช่วยเลยช่วยเลย
ไม่ได้
<laughs> เลยเลย
โอ้ย ช่วยกันดันหน่อยดิช่วยกันดันหน่อย เอ้ยเอ้ย
มันดันไงวะ
ไม่มีเหล็กดันหน่อย ผมมันกลาย ไปเป็นผมกลายเป็นมัน
เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย มันเอาแม่เหล็กแปะปะเนี่ย สูตรติดกระเสาเนี่ย
อะไร
โอ้โหเกม
ดันดัน
กูไป
เออ
เฮ้ยเนี่ยออกแล้ว
แล้วออกแล้ว เออเอาไอ้เดวิดดันทำไมเนี่ยตกไปนี่
เอ้ยออกออกออก
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเอา
ออกออกเอ้าอีนั่นอันนั้นมันดันผม
ช่วยเลย ออกเลยออกเลยเดี๋ยวปัดแล้วเลือดไม่ลดด้วยนะดูดิ
เอ้ย
ปวด ปวดประสาทเลยวะ
เกม
ออกเลยออกเลยเดี๋ยวผมปัดอะไรวะเนี่ยเกม
โอ้กำลังมันเลย
มันกัดกู
รั่วเลย อะไรเนี่ยแล้วผมมากลายเป็นผีเฉยเลยผมรั่วเลย
โดนผีกัดอ่ะผีกัดหัว
ผีกัดหัวผีจับหัว เลียนเลียน
คิวมันออกมันทั้งงานแล้ว